สวัสดีค่ะ มาชมต้นเศรษฐีนะคะ สวยๆค่ะเพื่อนๆ อืม ออกดอกแล้วค่ะ นี่ นี่ สวยไหมคะ เนี่ย ดอกเศรษฐีนะคะ งามๆค่ะ งามไหมคะ โอ้ อืม บานวันนี้พอดีนะคะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่สิบห้านะคะ พฤศจิกายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพื่อนๆ ดอกเศรษฐีออกดอกแล้วค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ดูต้นเขาค่ะเนี่ย ต้นแค่นี้เองค่ะ ติดดินเลยค่ะ เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมา ขึ้นมานิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีดอกแล้วค่ะ โอ้ my god อืม สวยไหมคะ ว้าว อันนี้หนึ่งค่ะ หนูดำค่ะ หนูดำนอนเฝ้าต้นเศรษฐีค่ะ เอาดูดูดูเท้าหนูดำนะคะ นี่ อ้าว มองมองกล้อง เอามองกล้อง แหม สวัสดีครับ นี่เท้าหนูดำนะคะ นี่กระดิกหางด้วย ดิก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  เอ้า หืม เดี๋ยวเราไปชมดอกพุดตาลกันนะคะ ทีเนี้ย อืม พุดตาลตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่ แจ่มไหมคะ สีชมพูค่ะ ช่วงเย็นก็จะเป็นสีนี้นะคะ อืม ชอบแบบ สีสันนะคะ โอ้โห จี๊ดจ๊าดค่ะ หวานละมุนนะคะเพื่อนๆ สวยแบบละมุนละไมนะคะ อืม ไป เดี๋ยวเราไปชมโป๊ยเซียนกันต่อ นี่ต้นเศรษฐีงามไหมคะเนี่ย หนูดำนอนเฝ้าต้นเศรษฐีนะ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นยะนางนะคะ นี่ไว้แกงหน่อไม้ค่ะ อืม นี่มีกระถินด้วยนะคะ กินกับส้มตำค่ะ กระถินแตกยอดใหม่นะคะ เสียงนกร้องเห็นไหมคะ ได้ยินไหมคะ อ่ะไป เดี๋ยวเราไปชม นี่โป๊ยเซียน สีสดมากค่ะ แจ่มเลยนะคะ โอ้เพื่อนๆค่ะ โอ้ my god ดอกไม้มีแต่สีสิบเจ็ดนะคะ อืม กุหลาบยังไม่ออกช่อนะคะ เพิ่งแตกยอดใหม่ค่ะ ไว้กุหลาบ เอ่อ ออกดอกเดี๋ยวจะ พาเพื่อนมาชมนะคะ ตอนนี้ชมโป๊ยเซียนก่อน โป๊ยเซียนแล้วก็ดอกเศรษฐีแล้วก็ดอกพุตานค่ะ สามช่อนะคะ เอ้ย สามชนิดนะคะ สวยไหมคะ เม้นมาหน่อยนะคะ โอ้ อะไรจะแจ่มขนาดนั้นคะเนี่ย เนาะ แจ่มมากเลยอะ ซิดปาก โอเคค่ะ